ไม่ได้เมื่อกี้ดี
ไปมองกล้องกลุ่มนี้หน่อย
ไอ้มันลงไป
เออ
แทบจะกลืนกิน
อีกคนกลืนกินอีกคนแค่ขี้มูกอ่ะ
ดีใจดีไม่แล้วก็ทำได้แล้วก็ถอยไปก้าว นะ
คนละเรื่องกันเลย
สิบนั่น
ไปเขาเรียกร้องเกิดจ่อยให้หน่อยเลยให้ดูหน่อยดิ
แก้มเยอะมาก
เกิดจ่อย
มาแล้ว
ใช่เหรอนี่จ่อย
เอาได้ยังไม่ได้เหรอ
อารมณ์เหมือนหิวข้าวมากกว่า
หน้าโอเชฟ นี่ไง พูดเองนะ
เนทดูลูกหน่อยสิ
ดูไม่เป็น
ดูนะหน้าจ่อย
ดูไม่เป็น ไม่เนไม่มีบทดุ แล้วจริงๆเนเป็นคนชีวิตจริงไม่ใช่คนชอบดุ เงียบเลยเห็นไหม พูดความจริงหน่อยเงียบเลย
เราก็ลืมไปว่ะ
อินมากอ่ะ อินบทจ่อยมากอ่ะ
ทะลุจอทะลุจอ
ได้ไหม
โอ้โห โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อไหลเหงื่อย้อย
ฮะ อะไรหรอ อะไร